เอาละค่ะ มาถึงคำถามที่ว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะคุ้นเคยกับฟันปลอมนะคะ Morgay จะตอบว่าในกรณีที่ผู้เข้ารับบริการได้รับการถอนฟันก่อนการทำฟันปลอมนะคะ การสมานตัวของแผลและเหงือกก็อาจจะต้องใช้เวลานานถึง สี่ สัปดาห์หรือว่านานกว่านั้น แล้วแต่สุขภาพของแต่ละบุคคลค่ะ หลังจากที่แผลหายดีแล้วทันตแพทย์ก็จะทำการใส่ฟันปลอมให้ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะคะในการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้ฟันปลอมที่มีความเหมาะสมกับสภาพช่องปากของผู้เข้ารับบริการ และก็ให้ความสบายมากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปคนไข้สามารถจะพูดคุยได้เหมือนปกติหลังจากสวมใส่ แต่ก็อาจจะมีความรู้สึกไม่สะดวกสบายนักในขณะที่เคี้ยวอาหาร ซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกๆ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะเกิดขึ้นได้นานถึง สองถึงสาม สัปดาห์จนกว่ากล้ามเนื้อบริเวณกระพุ้งแก้มและลิ้นจะปรับตัวและก็เคยชินกับฟันปลอมใหม่ได้ค่ะ ดังนั้นทันตแพทย์จึงแนะนำให้ผู้เข้ารับบริการเนี่ยรับประทานอาหารอ่อนในช่วงแรกๆจนกว่าจะชินกับฟันปลอมที่ใส่ค่ะสำหรับอาการต่างๆ เช่นอาการระคายเคืองอาการปวดหรือว่าการมีน้ำลายออกมามากกว่าปกติ ความรู้สึกว่าลิ้นคับปากหรือว่ามีอาการระคายเคืองเล็กน้อยก็ ไม่เป็นสิ่งแปลกเช่นกันค่ะ เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาแรกของการใส่ฟันปลอม ซึ่งอาการต่างๆจะลดลงและก็หายไปในที่สุด เมื่อช่องปากสามารถปรับเข้ากับฟันปลอมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากชอบคลิปเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพฟันดีๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง Morgay ก็จะเอามาให้ความรู้ทุกวันตอนเช้า เก้าโมงเช้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด repost ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ Morgay ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย